สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนนรดาก่อสุวรรณในช่วงนี้นะคะกับ Most Insight ค่ะ เรื่องราวของรู้ทันเทคโนโลยีในวันพฤหัสบดีนี้แนนจะพูดถึงเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์ วันนี้หยิบยกในเรื่องของ Twitter ค่ะ เราจะมาพูดในแง่มุมของการใช้ Twitter เพื่อการศึกษาหาความรู้ ผลดีผลเสียมีกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ Most Insight ค่ะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์ในยุคปัจจุบันคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเป็นสื่อที่นำเสนอข่าวสารแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ฉับไว แต่ถ้าหากบุคคลที่เป็นผู้รับแล้วก็ผู้ส่งนั้นใช้เรื่องของสื่อสังคมออนไลน์แบบขาดคุณธรรมจริยธรรม ขาดในเรื่องของความรู้อย่างแท้จริง ขาดในเรื่องของการเคารพสิทธิส่วนบุคคล สื่อสังคมออนไลน์ที่ว่านี้ค่ะ กลายเป็นเรื่องของความอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้ค่ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเครือข่ายสังคมออนไลน์นะคะหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่านี่คือการเชื่อมต่อโดยใช้ระบบของอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนความรู้พูดคุยหรือว่าทักทายส่ง แล้วก็รับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ ด้วยประโยชน์ที่มีมากมายแบบนี้ค่ะทำให้ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีเว็บไซต์ต่างๆขึ้นมามากมายนะคะโดยผู้ผลิตหรือว่าผู้ให้บริการนั้นมีเป้าหมายหลักๆอยู่อย่างสองข้อนั่นก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยในเรื่องของการทำขึ้นมาในเชิงพาณิชย์ และอีกแบบหนึ่งนั้นก็คือเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นได้ศึกษา ได้มีการมองได้มีการเสพเพื่อความบันเทิงนี่คือสองแง่มุมหลักๆแต่นอกจากนี้เราสามารถที่จะเลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์แบบนี้ในแง่มุมทางการศึกษาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อการศึกษาในปัจจุบันนั้นมีมากมายหลากหลายช่องทางให้เราได้เห็นกันมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะอย่างที่แนนได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะพูดคุยถึงเรื่องราวของ Twitter ที่จะนำมาปรับใช้นำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเรียนการสอน แต่ก่อนอื่นเลยเราลองไปทำความรู้จักกับเจ้า Twitter กันก่อนดีกว่าค่ะ Twitter เป็นบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์จำพวกไมโครบล็อกค่ะ โดยผู้ใช้สามารถจะส่งข้อความได้ยาวไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนหรือต้องการจะทวีต ซึ่ง Twitter ตัวนี้นะคะถูกก่อตั้งขึ้นโดยแจ็ค คอร์ซี่ บิสโตน แล้วก็อีวาน วิลเลียมส์นั่นเองค่ะ ทั้ง สาม คนเป็นเจ้าของบริษัท Obvious Corporation ที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนมีนาคมในปีคริสตศักราช สองพันหก ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ข้อความในการอัปเดตที่ถูกส่งเข้าไปยัง Twitter นั้น จะแสดงผลอยู่บนเว็บเพจของผู้ใช้คนนั้นบนเว็บไซต์ และผู้ใช้คนอื่นๆ ก็สามารถที่จะเลือกรับข้อความเหล่านี้ผ่านทางเว็บไซต์ Twitter อีเมล เอส เอ็ม เอส Messenger หรือว่า ไอ เอ็ม ก็ได้ค่ะ ในปัจจุบันนั้น Twitter มีหมายเลขโทรศัพท์สำหรับส่ง เอส เอ็ม เอส ใน สาม ประเทศแล้ว นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา แล้วก็สหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ ความสำเร็จของ Twitter นั้นส่งผลให้มีบริการที่คล้ายคลึงกันออกมาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยเองก็มีบริการลักษณะเช่นนี้เหมือนกัน นั่นก็คือนกนก แล้วก็กระปุกออนแอร์เป็นเว็บไซต์แห่งหนึ่งที่รวบรวมบริการแบบเดียวกันกับ Twitter เอาไว้ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง ด้วยตัวระบบซอฟต์แวร์ของ Twitter นั้นแต่เดิมพัฒนาด้วย Ruby on Rails ค่ะ จนเมื่อราวสิ้นปี สองพันแปด ที่ผ่านมานี้ก็มีการเปลี่ยนมาใช้ภาษา Scala บนแพลตฟอร์ม Java ในปี สองพันเก้า Twitter นั้นได้รับความนิยมสูงขึ้นอย่างมาก จนทำให้นิตยสาร Time ฉบับวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันเก้า นำเอา Twitter ขึ้นปก เป็นเรื่องเด่นประจำฉบับ และบทบรรณาธิการได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการนำเสนอข่าวที่มีที่มาจากเทคโนโลยีใหม่อย่าง Twitter นั่นเองค่ะ และเมื่อเราพูดถึงเรื่องของ Twitter กับการเรียนการสอนนะคะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้เรื่องของการจัดวางอันดับนั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมา เครื่องมือสารสนเทศได้จัดวางให้ Twitter นั้นเป็นอันดับที่หนึ่ง ในเรื่องของเครื่องมือการเรียนการสอนด้วยเหตุผลดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ Twitter นั้นสามารถที่จะเผยแพร่แล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆได้อย่างรวดเร็ว Twitter นั้นสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับ สามารถที่จะโต้ตอบแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้แบบรวดเร็วสำหรับคนที่สนใจในเรื่องนั้นๆ และด้วยข้อความที่อยู่ใน Twitter จะต้องสื่อสารกันแบบสั้นๆ ทำให้ผู้รับข้อมูลนั้นได้รับข้อมูลที่มีความจำเป็นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป และนอกจากนี้นะคะ Twitter ที่ได้รับความสนใจทั่วโลก ก็มีแอปพลิเคชันที่เป็นเว็บไซต์รองรับเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Google Firefox หรือว่า Chrome ซึ่งการทำงานแบบนี้ค่ะทำให้คนทั่วโลกนั้นนิยมในเรื่องของการใช้ Twitter เมื่อมีข้อความทวีตมา ก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็มีหัวข้อฟีดเกิดขึ้น ทำให้ผู้รับข่าวสารนั้น สามารถที่จะไปสื่อสาร ไปศึกษาหาความรู้จากทวีตใน Twitter ได้ค่ะ เมื่อทั้ง สี่ เหตุผลที่ทำให้ Twitter นั้นถูกจัดให้เป็นอันดับที่หนึ่งในเรื่องของเครื่องมือสารสนเทศ ข้อดีของ Twitter ที่จะสามารถนำมาใช้สำหรับการศึกษาได้นั่นก็คือ Twitter ค่ะ สามารถที่จะใช้ได้ทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียน เพื่อการสื่อสารถึงกิจกรรมการเรียนการสอน Twitter สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือสำหรับระดมความคิดเห็น แล้วก็การสื่อสารได้อย่างดี Twitter สามารถเป็นช่องทางสำหรับรับฟังความคิดเห็น โดยนักเรียนสามารถจะส่งคำถาม ความคิดเห็น หรือข้อสังเกตเข้าไปที่เครือข่ายเพื่อการเรียนรู้ร่วมกันได้ Twitter สามารถใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการทำงานร่วมกันระหว่างโรงเรียน มหาลัย หรือประเทศที่อยู่ห่างกันได้ค่ะ Twitter สามารถใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการประชุม สัมมนา และการนำเสนอความคิดจากคนหมู่มาก ที่สามารถจะอัปเดตข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว Twitter สามารถใช้เป็นห้องเรียนเสมือนสำหรับการอภิปรายแสดงออกทางความคิด Twitter สามารถใช้เป็นเครื่องมือสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ทางเทคโนโลยี ถือเป็นเครื่องมือการค้นพบแหล่งความรู้ใหม่ๆ และสุดท้ายค่ะ Twitter สามารถใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการสะท้อนความคิดเห็นของผู้เรียนและผู้สอน นี่คือข้อดีแล้วก็ประโยชน์ที่เราใช้เรื่องของ Twitter เพื่อการเรียนการสอน เมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียจริงไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่ะว่าในส่วนของข้อเสียที่เกิดขึ้นจาก Twitter มีอะไรกันบ้างค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของข้อเสียของ Twitter สำหรับการเรียนการสอนนะคะ Twitter ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการอ่านข้อมูลข่าวสาร ในกรณีที่มีผู้ร่วมในเครือข่ายของเรามากๆค่ะ และด้วยข้อมูลที่ปรากฏในระบบนั้น มักจะถูกทับด้วยข้อมูลใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วข้อมูลที่นำเสนอคงอยู่ในระบบด้วยระยะเวลาที่จำกัด ประมาณแค่ สิบห้า วันเท่านั้นค่ะ ซึ่งผู้เรียนผู้สอนอาจจะไม่สนใจในเนื้อหาที่คุณครูมอบให้ โดยการใช้ Twitter เพื่อการแชทระหว่างเพื่อนในชั้นเรียน และถ้าหากนักเรียนหรือผู้ที่ศึกษาไม่รู้จักจัดสรรเวลา ก็อาจจะมีการเสพติดในเรื่องของเทคโนโลยีมากจนเกินไป และผู้เรียนนั้นอาจจะเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัวของครูผู้สอน และลาภละล้วงข้อมูลส่วนลึก โดยการโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสมเข้าไปในระบบ และอาจถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในเรื่องของการสร้างข่าวลือที่ผิดๆ ซึ่งในบางครั้งนะคะ ด้วยข้อจำกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษรนั้นอาจจะนำไปสู่การสื่อสารด้านการเขียนไวยากรณ์ที่ผิดๆ แล้วก็อาจจะเป็นแหล่งที่มาของการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น อย่างการซื้อคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ และยังหมายรวมถึงเรื่องของค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีกด้วยค่ะ นี่คือเรื่องราวของ Twitter ที่ถือว่าเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่นำมาปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้กับเรื่องของการเรียนการสอน จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่แนนนำเสนอในเรื่องราวของรู้ทันเทคโนโลยี แนนจะนำเสนอในสองแง่มุม มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษ จริงๆ แล้วสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกเรานี้ อยู่ที่คุณเป็นคนเลือกเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีนับวันก็จะมีแต่ก้าวไปข้างหน้า เราเป็นคนเป็นมนุษย์ เราต้องก้าวตามให้ทันอย่างมีสตินั่นเองค่ะ น่าเสียดายที่วันนี้เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้วนะคะ แต่ในสัปดาห์หน้า เรื่องราวของรู้ทันเทคโนโลยีเราคงยังพูดถึงเรื่องของสังคมออนไลน์ หรือสื่อสังคมออนไลน์ มาทำความรู้จักไปพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ วันนี้แนนนรดาก่อสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ